บอย ปกรณ์ไม่ทันได้เกิดเจอเฟย์คุมกำเนิดจนได้ ตั้งแต่ปั้นหุ่นลีนหุ่นแซบได้พระเอกหน้าหนวดบอย ปกรณ์ก็ปล่อยของกันรัวๆเลยจ้า ซึ่งกว่าจะมาถึงวันนี้เจ้าตัวใช้ความพยายามดูแลตัวอย่างหนักกว่า สาม เดือนจนน้ำหนักหายไปถึง สิบเอ็ด กิโลกรัม สาม เดือนแป๊ะกับ สิบเอ็ด ห้า กิโลกรัมที่หายไปพร้อมกับของหวานที่อดกินขนมถุงที่คิดถึงทุกคืนหมาล่าที่ชื่นชอบส้มตำที่โหยหาบวกกับการเล่นเวทแล้ว ต่อด้วยคาร์ดิโอวันละชั่วโมงครึ่งที่เหนื่อยและเบื่อแทบขาลากจาก เจ็ดสิบเอ็ด แปด กิโลกรัม หกสิบสาม กิโลกรัม ทุกวันนี้นั่งลูบท้องตัวเองทุกวันไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้ฮ่าฮ่าฮ่าบอกตรงๆโคตรภูมิใจในตัวเองเลยแน่นอนว่าภูมิใจในตัวเองขนาดนี้ก็ต้องขอโพสต์สักนิดสักหน่อยพร้อมแคปชั่นว่าเสื้อใส่ยากจังครับ ไม่ไวดันเจอแฟนสาวเฟย์พรปวีเข้ามาคอมเมนต์แซวใต้ภาพว่าใส่เสื้อเสร็จกี่โมงงับแหมแฟนหล่อแฟนแซบขนาดนี้มันก็ต้องมีหวงกันบ้างแหละนะ